สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาพยากรณ์ Channel นะคะ เจอกันพบกันอีกครั้งนะคะท่านผู้ชม ก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่นานาทำขึ้นมาเพื่อนะคะ จะมาวิเคราะห์ดาวดวงหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะย้ายในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งก็คือเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ ก็ดาวดวงนี้นะคะ นั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะเพื่อนๆ หรือว่าภาษาอังกฤษคือดาวยูเรนัสนะคะ มีความสำคัญอย่างไรนะคะ มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งดาวดวงนี้นะคะ ถ้าให้เป็นแทนเป็นตัวเลขเนี่ย เขาจะเป็นเลข0นะคะ แล้วก็เป็นดาวที่เป็นตัวแทนเกี่ยวกับนวัตกรรม ความเปลี่ยนแปลง พยากรศาสตร์ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ลักษณะนิสัยส่วนตัวของดาวมฤตยูเนี่ยก็จะเป็นดาวที่มีความลึกลับซับซ้อนนะคะ ไม่แสดงอาการนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ ลึกลับคาดเดาไม่ได้นะคะ เมื่อดาวมฤตยูเนี่ยนะคะ ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งต่างๆของ เจ้าชะตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรักนะคะ หรือว่าครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลให้ต่างๆกันนะคะ เมื่อดาวมฤตยูเข้ามาเนี่ยนะคะ จะส่งผลนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นส่งผลไม่ค่อยดีนะคะ แต่นานาจะมาวิเคราะห์นะคะ ทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีนะคะ แล้วก็วิธีรับมือกับการย้ายของดาวครั้งนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดาวย้ายขึ้นมาเนี่ย ทุกท่านเลยนะคะ ทุกลัคนาราศีเนี่ย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะคะ แล้วมันไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันเปลี่ยนแปลงแบบพลิกเลยนะคะ พลิกแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมืออะไรแบบนี้นะคะ ดีเป็นร้าย ร้ายเป็นดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวตั้งรับยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยความพิเศษเขาคือเวลาเขาย้ายมาเนี่ยเขาอยู่นานค่ะ อยู่ยาวไป7ปีเลยนะคะ ซึ่ง7ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็หลายท่านอาจจะพบกับวิกฤตหรือว่าความเปลี่ยนแปลงอย่างๆนะคะ บางเรื่องบางราวในชีวิตนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แต่คราวนี้เนี่ยเราจะไปฟังกันค่ะ ว่าแต่ละลัคนาราศีเนี่ยนะคะ เมื่อดาวมฤตยูย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นและเราควรตั้งรับยังไงนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ นานาก็อยากจะเสนอวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยดูดวงแม่นยำขึ้นกว่าเดิม 70-80% เลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือการดูโดยใช้ลัคนานะคะ การใช้ลัคนาเนี่ยนะคะ จะแบ่งด้วยการใช้เวลาเกิดของคุณนะคะ สมมุติว่าคุณเกิดเดือนมกราคมนะคะ วันที่ 10 อย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะคิดว่าตัวเองราศีธนูหรือมังกรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เกิดช่วงเช้าเนี่ย ลัคนาคุณก็จะไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ลัคนาดูเนี่ยนะคะ จะแม่นยำและเฉพาะเจาะจงขึ้นมามากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ทราบลัคนาแล้วนะคะ ข้าม part นี้นะคะแล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาหรือไม่แน่ใจนะคะ ลองเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ซินแสนะคะ ZINSAE ค่ะ ใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่เวลาเกิดไปด้วยนะคะ กดผูกดวงค่ะ ใส่โค้ดเชิญนะคะ NANAT ค่ะ คุณก็จะทราบลัคนาที่แท้จริงของตัวเองนะคะ เมื่อทราบลัคนาที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นคุณยังจะได้สิทธิ์ดูดวงรายวันฟรี 1 เดือนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้แพ็กเกจฟรีนี้หมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ก็อยากจะให้ไปเช็คลัคนาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาฟังคำทำนายค่ะ และก็มาถึงตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ก็ดาวมฤตยูรอบนี้นะคะ เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งบริวารค่ะ ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม ถึงวันที่ 1 ธันวาคมเลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะว่าคำว่าบริวารเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าคนที่อยู่ในความดูแลของคุณทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง บุตรหลานนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือใครก็ตามที่คุณดูแลส่งเสียอยู่นะคะ ก็คือเป็นบริวารของคุณทั้งหมดนะคะ ก็เมื่อดาวมฤตยูย้ายมาแล้วนะคะ จะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนลูกน้องนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนลาออกไปแบบนี้นะคะ หรือว่า คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสนิทกับลูกน้องคุณเลยนะคะ ไม่ค่อยสนิท เพราะว่าเขาจะเริ่มมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะคะ ก็ลูกน้องของคุณมีความสามารถพิเศษนะคะ เก่งในเรื่องที่แบบว่า เมื่อก่อนไม่เก่งนะคะ หรือว่าสามารถคิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ ก็แต่ว่า อย่างที่บอกนะคะ ว่าจะมีความปลีกวิเวกสูงนะคะ อยากเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นานาคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีลูกน้องแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีความสามารถทำงานดีนะคะ ทำงานตรงเวลานะคะ ก็ให้อิสระในการคิดของเขานะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ ต่อมาค่ะ ก็มีเกณฑ์นะคะ เรื่องลูกของคุณค่ะ บุตรหลานของคุณนะคะ ก็คือต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะป่วยนะคะ อาจจะป่วยเจ็บป่วยได้ไข้ได้นะคะ ก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีนะคะ สำหรับใครนะคะ ที่คิดจะมีลูกช่วงนี้ก็อาจจะมีลูกยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยมาอยู่ในช่องบริวารใช่ไหม คือมฤตยูเนี่ยเขาให้ผลร้ายมากกว่าผลดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ส่วน คุณแม่นะคะ ใครที่เป็นคุณแม่ที่ฟังอยู่นะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ตรงนี้นะคะ นานาก็ขออนุญาตเลยนะคะ ขออนุญาต เตือนด้วยความหวังดีเลยนะคะว่าให้ระวังนะคะทำอะไรเนี่ยอย่าประมาทให้รอบคอบนะคะทำอะไรด้วยความระมัดระวังมากๆเลยนะคะเพราะว่า มีโอกาสที่จะแท้งนะคะก็คือ แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นตามดาวอะนะคะก็คืออยากจะให้ระวังนะคะถ้าฟังแล้วเนี่ยนะคะก็คือคุณยังมีโอกาสที่จะได้ระมัดระวังทำอะไรก็จะได้รอบคอบมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยค่ะสำหรับบางคนเนี่ยนะคะบุตรหลานของคุณบริวารของคุณนะคะคนที่อยู่ในความดูแลของคุณเนี่ยนะคะเขาก็จะมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงขึ้นมากนะคะ มีความอยากจะปลีกวิเวกไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครนะคะเก็บตัวนะคะก็ขอให้ดูแลกันให้ดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะคะหรือบางท่านนะคะก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นดาวมฤตยูนะคะแปลอย่างได้ก็แปลว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะสิ่งเร้นลับอะไรพวกนี้นะคะคอยช่วยเหลือเป็นบริวารอยู่อะไรแบบนี้นะคะก็ไปคิดกันเอาเองนะคะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งเร้นลับแบบนี้นะคะคืออะไรเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ก็ ฟังดูอาจจะน่ากลัวนะคะไม่อยากให้จิตตกนะคะเพราะว่าการที่เรารู้ล่วงหน้าแล้วนะคะว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงนะคะทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวตั้งรับได้ดีกว่าเดิมนะคะมีแผนการชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าการอ่านดวงแบบนี้นะคะมันเป็นการอ่านแบบโดยรวมเกินไปไม่เฉพาะเจาะจงนะคะก็สามารถแอดไลน์นะคะเข้ามาปรึกษานานาได้ที่ ไลน์ ID นะคะตามที่ได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะแต่สำหรับใครนะคะที่ อยากดูดวงอ่ะแต่ไม่อยากเสียเงินนะคะไม่ช่วงนี้แบบว่าช่วงนี้เป็นโรคซับจาง <laughs> อะไรแบบนี้นะคะก็มีโปรแกรมนะคะดูดวงแบบฟรีนะคะที่นานาได้แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะลองแอดไลน์นี้เข้าไปนะคะแล้วก็ใช้โค้ดเชิญที่นานาให้คุณก็จะได้รับสิทธิ์ดูดวงฟรีนะคะ1เดือนเต็มๆเลยนะคะแบบเฉพาะเจาะจงรับประกันความแม่นเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวมังกรนะคะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะคะแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะมีสติรอบคอบนะคะก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ